สวัสดีครับ นี่ก็คือรายการสาวก Rider Tube นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับผมแว็กนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นกันสัก1ชิ้นนะ เป็นของเล่นใหม่ล่าสุดของผมเอง นั่นก็คือ DX Excalibur จาก Kamen Rider Wizard นั่นเองนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่เองนะ โอเค ตอนแรกเราก็ไปดูกล่องกันก่อนนะ ว่ากล่องมันเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันที่กล่องกันนะครับ นี่ก็คือกล่องของ DX Excalibur นะ ด้านหน้าก็จะมีรูปของ Excalibur กับแหวน Wizard Infinity Ring อยู่นะครับ แล้วก็มีรูป Wizard Infinity Star อยู่ด้วยนะครับ กล่องเนี่ยมันมีขนาดใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบกับอันนี้นะ ดูนะ แหวน Special Ring นะครับ มีขนาดจอยไปเลยดูนะ อันเหลือแค่นิดเดียวเองกล่องมันมีขนาดใหญ่มากนะครับ มันใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยซื้อ DX มา คือผมอาจจะมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าที่ผมซื้อมาเนี่ยมันก็อันนี้ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผม ก็อันนี้คือด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะ ก็จะมีแบบนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการเล่นต่างๆ อะไร box art นี่ก็ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ ด้านข้างก็ ธรรมดา กล่องก็ไม่มีอะไรครับ กล่องก็ธรรมดาทั่วไปนะ แต่ว่า มันออกแบบได้สวยดีนะครับ มันมีขนาดใหญ่นั่นแหละที่ผมชอบแล้วมันก็หนักมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของข้างในดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับ เราก็กลับมาอยู่กับของที่อยู่ข้างในกล่องกันบ้างนะครับ ก็มีมาด้วยกัน 2 อย่างก็คือ Excalibur นั่นเองนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Wizard Infinity Ring นั่นเองนะครับผมนี่ Infinity Ring นะ เราจะเอาออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการเรารีวิวอย่างละเอียดเนี่ยทีหลัง ตอนนี้เรามาเล่น Excalibur ก่อนนะ Excalibur เนี่ยก็ออกแบบมาได้เหมือน กับในซีรีส์เลยนะครับ ออกแบบมาได้ สวยงามมากนะ แต่ว่ามันจะมีขนาดที่เล็กกว่าของจริงแน่นอนนะครับ มันเป็น DX มันต้องเล็กกว่าอยู่แล้วนะ ก็คือแต่ว่าข้อดีของมันนะครับที่ต่างจาก Wizard Sword Gun ก็คือมันมีความหนักกว่านะครับ ท่านผู้ชม มันหนักกว่านะครับ แล้วมันก็ให้อารมณ์ รู้สึกว่า มันน่าถือน่าเล่นมากกว่า Wizard Sword Gun ที่ดูว่าจะเบาแล้วก็เป็นของเด็กเล่นไปหน่อยนะครับ เราก็อย่าพูดพร่ำทำเพลงมากเลยครับ เราก็ลองมาเปิดเล่นกันเลยดีกว่านะ สวิตช์ที่เปิดก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ตรงข้างบนตรงนี้นะ โอเค ลองมาเปิดกันดูนะครับ ก็จะมีเสียง Infinity ออกมาด้วย เดี๋ยวลองเปิดอีกทีนะครับ จะได้เห็น เดี๋ยวลองปิดไฟด้วย จะได้เห็นไฟชัดๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากเปิดสวิตช์มาแล้วเนี่ย ตัว Excalibur เนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของ Calibur Mode หรือว่าโหมดดาบนั่นเองนะครับ โหมดดาบก็คือเราจะมีไกอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะครับ เราจะจับด้านนี้หันออกนะ ก็ถือเป็นดาบเหมือนที่วิสาใช้นะครับ ก็คือกดไกไปมันก็จะเป็นเสียงนี้นะครับ เสียงก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนไฟ LED เนี่ยก็จะมีแต่สีแดงเท่านั้นนะ ส่วนฟังก์ชัน High Touch นะครับ กับสวิตช์ตรงด้าน Act Mode เนี่ย ถ้ากดตอนอยู่ในโหมดนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะเป็นเสียงแบงๆนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเบื่อกับ Calibur Mode แล้ว เราอยากไปเล่นกับ Act Mode บ้าง วิธีการเปิด Act Mode ทำยังไง เพื่อจะเล่น Act Mode ได้เราต้องเล่นคู่กับนี่ครับ นี่เลยนะ Infinity Ring เราเอา Infinity Ring เนี่ยไปสแกนตรงข้างๆตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะส่งเสียง Turn on ขึ้นมานั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็จะสามารถใช้ Act Mode ได้แล้ว เสียงก็จะเปลี่ยนไปดูหนักแน่น แล้วก็ รุนแรงมากขึ้นนะครับ รวมถึงไฟ LED ก็จะมีสีที่มากขึ้นนะครับ สีสีสลับกันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากกลับไปเล่นกับ Calibur Mode นะ สมมติว่าเบื่อ Act Mode แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ สวิตช์ของ Calibur Mode ตรงนี้ มันก็จะ Turn off ให้นะครับ แล้วเราก็จะกลับไปเป็น Calibur Mode แล้ว เป็นโหมดดาบเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรนะ โอเค เราลองมา Turn on กันอีกครั้ง แล้วเดี๋ยวจะลองเล่นท่าไม้ตายให้ดูนะครับ โอเค ตอนนี้อยู่ใน Act Mode นะ เป็นโหมดขวาน ท่าไม้ตายก็เหมือนในหนังนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะ High Touch นะครับ ก็คือกดเข้าไปตรงนี้นะ 1 ครั้ง ลองดูนะครับ มันส่งเสียงคีระคีระออกมานะครับ ก็คือกดสวิตช์ตรงนี้ นี่ก็คือท่าไม้ตายนะครับของ Calibur X Excalibur นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แต่มันยังมีท่าไม้ตายสูงกว่านี้ซ่อนไว้อยู่นะครับ ก็คือในซีรีส์เนี่ยยังไม่ปรากฏแต่ว่าในของเล่นเนี่ยมันเล่นได้แล้วนะครับท่าไม้ตายที่ว่านี่ก็คือ Plasma Shining Strike นั่นเองนะครับ ด้วยการกดเจ้าเนี่ย 5 ครั้งติดกันนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ก็ลองกดกันดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าไม้ตายขั้นสูงเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงในซีรีส์เนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกัน ต่อไปนะครับ ส่วนของขวานเนี่ย Excalibur เนี่ยลูกเล่นของมันก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองปิดมันก่อนนะ โอเค ลูกเล่นของมันประมาณนี้นะครับ แต่ว่าหลายคนก็สงสัยว่า เนี่ยแหวน Infinity เนี่ยมันไปสแกนตรงเนี้ย แล้วมัน turn on ได้ยังไง ทำไมแหวนวงอื่นถึง สแกนแล้วมันไม่มีผลอะไรนะครับ เอาแหวนอันอื่นไปสแกนเนี่ยไม่มีผลอะไร เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ อย่างเช่นเอาแหวน Special Ring ไปสแกนเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมก็ได้ไปไขความลับมาให้นะครับ ว่าหลักการของมันเนี่ยคืออะไรนะ เดี๋ยวรอกลับมาดูกันช่วงหน้าว่าทำไมมันถึงมีเสียงขึ้นมานะครับ สักครู่นะครับ ครับเราก็กลับมาอยู่กับช่วงนี้นะ เราก็จะมาไขความลับกันว่าทำไมแหวน Infinity เนี่ยจึงเป็นแหวนเดียวที่สามารถสแกนกับอันนี้แล้วมันถึงจะ turn on ได้นะครับ ก็คือผมไปค้นพบมันโดยบังเอิญนั่นเองนะครับ ก็คือแหวน Infinity เนี่ยเป็นแหวน DX ใช่ไหมแต่ว่าการลงสีของมันเนี่ยมันจะไม่ลงสีด้านหลัง มาด้วยนะ มันจะไม่ลงสีข้างหลังมาด้วยก็คือข้างหลังมันจะเป็นสีพลาสติก ซึ่งผมแบบรู้สึกว่ามันไม่ชอบ ผมก็เลยแกะออกมาเพื่อจะไปพ่นสีเงิน ก็เลยเจอความลับที่อยู่ข้างในแหวน Infinity เนี่ยว่าทำไมต้องมีขนาดใหญ่แล้วก็ ทำไมมันถึงเป็นแหวนเดียวที่สแกนได้นะครับ เพราะว่าความลับก็คือมันมีแม่เหล็กอยู่ข้างในนั่นเองนะ แม่เหล็กเนี่ยก็จะทำผมว่ามันเป็นฟังก์ชันอะไรของมันสักอย่างแม่เหล็กเพื่อไปสแกนเนี่ยให้มัน turn on นะครับ เมื่อกี้ลืมพูดไปนิดนึงนะครับ ตอนที่เล่นกัน นอกจากเอาไว้ turn on แล้ว ถ้าเราไปสแกนซ้ำเนี่ยมันก็จะส่งเสียงแบบนี้ออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ลอง turn off กันนะ ทีนี้ผมก็เลยลองคิดว่า เฮ้ย ถ้าเราใช้อันอื่นที่มันเป็นแม่เหล็กมาทำถูใกล้ๆเนี่ย มันจะ turn on ไหม ผมก็เลยลองดู อ่ะ เอาแหวน Infinity ออกมานะ ออกมาไกลๆเลย ผมใช้เจ้านี้ครับ ไขควงที่ผมไขเพื่อมันจะเอามันไปทำสีเนี่ยแหละ ลองไปสแกนดูนะครับ ดูนะครับว่าผลมันจะเป็นยังไงนะ นั่นนะครับ เราก็สามารถใช้ไขควงเนี่ย turn on มันได้หรือว่าเล่นไอแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวลอง turn off ก่อนนะ มันได้จริงๆนะครับ เพื่อนที่มี Excalibur ก็ลองหามาเล่นดูนะ เผื่อแหวน Infinity ของท่านเกิดเป็นอะไรขึ้นมา จะได้ไม่เซ็งกันนะครับ ลองดูนะ มันได้เหมือนกันนะครับ ก็คือแหวน Infinity เนี่ยเป็นรุ่น DX เนี่ยมันจะมีแม่เหล็กมาด้วย แต่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่น Candy Toy หรือว่ารุ่นกาชาปองที่มีให้กดหรือว่าขายกันเนี่ย มันจะมีมาด้วยไหมนะครับ กับแม่เหล็กที่อยู่ข้างในนี้มันเป็นอันใหญ่พอสมควรนะ ก็คือ ใครที่ซื้อมาแล้วนะ ลองแงะแล้วมาบอกผมด้วยนะว่ามันมีแม่เหล็กข้างในหรือเปล่า คืออันนี้ผมอยากรู้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมคงไม่ซื้อซ้ำแล้ว เพราะว่ามีอันนี้มาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผม โอเค ก็หมดแล้วกับ Excalibur นะ ลูกเล่นของมันก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครสนใจเล่นก็ลองซื้อหามาดูได้นะครับ ก็มาให้คะแนนกับตัว Excalibur นี่ก่อนดีกว่า เต็ม 5 เนี่ย อันเนี้ยผมให้ 5 ไปเลยนะครับ เพราะว่าชิ้นนี้มันเป็นของเล่น ชิ้นที่มีความยังไงอะมีคุณค่าต่อจิตใจผมมากเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อเองนะครับ ก็คือช่วงนี้ผมเจอมรสุมชีวิตทำให้ไม่สามารถซื้อของเล่นได้นะครับ ก็คือตังหมดบอแบนั่นเองนะครับ ก็คือแบบมันมีเรื่องมีราวเยอะแยะในชีวิตผมตอนนี้เลยหายหน้าหายตาไปพักหนึ่งแล้วทีนี้ชิ้นนี้แฟนผมซื้อมาให้นะครับเขาบอกว่าเผื่อช่วยให้ผมหายเครียดได้บ้างนะครับ ก็คือร้องไห้ครับร้องไห้เลยนะกับชิ้นนี้ก็คือรักมันมากแหละ ก็คือจะเก็บไว้อย่างดีนะครับ ก็ขอบคุณ แฟนผมไว้ณที่นี้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ให้5เต็ม5เลยนะ เพราะว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจ แต่ว่าเพื่อนๆท่านไหนลองซื้อมาแล้วเล่นดูเนี่ย ให้คะแนนมันเท่าไหร่เนี่ยก็ลอง พิจารณาให้คะแนนกันเอานะครับ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะคิดหาซื้อมาเล่นเนี่ย มันก็สมควรที่จะซื้อมาเล่นนะ เพราะว่ามันมีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักที่ดี detail อะไรของมันเนี่ยดี ลูกเล่นมันก็ดี มันดีแทบจะทุกอย่างนะครับ อาจจะมีข้อเสียบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งมันก็มองข้ามมันไปก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็โอเคอยู่นะ ใครสนใจซื้อมาหาเนี่ยลองเล่น ใครอยากซื้อมาลองเล่นเนี่ยดูเนี่ยก็ลองซื้อมาเล่นกันดูนะครับ มันก็ work ผมว่ามัน work กว่าไอ้ Wizard Sword Gun นะ ก็อาจลองเทียบขนาดกันดูนะครับ นี่นะ Wizard Sword Gun ก็ดูง่อยด้อยไปเลยนะครับ ถ้าเทียบกับอันนี้ก็คือกลายเป็นอันเล็กไปเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับ Excalibur ก็หมดแล้วไม่มีอะไรก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่จากกันไป เพราะว่า เรายังไม่ได้ทำการรีวิว นี่เลย Infinity Ring เลยนะครับ มันมีลูกเล่นที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน มันสามารถเล่นร่วมกับแหวนนู้นนี้นั้นได้ยังไงบ้างนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะลองกลับมาเล่นกันช่วงหน้านะครับ ก็โอเค ช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาครับผม ครับผมเราก็จะกลับมาอยู่กับการรีวิวแหวนนี่นะครับแหวน Infinity Style ของ Kamen Rider Wizard นั่นเองนะครับ ก็มาดูกันที่รูปลักษณ์กันก่อนนะครับ รูปลักษณ์ของมันเนี่ยก็ออกแบบมาได้เหมือนในซีรีส์มากนะครับ แต่ว่า ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยจะมีความใสกว่านะครับ ในซีรีส์มันจะดูเหมือนเพชรมากกว่านี้ ก็คือข้อแตกต่างระหว่างแหวนเนี่ยกับพวกแหวนแปลงร่างเฟรมสไตล์ธรรมดาเนี่ยก็คือหน้ากากตรงเนี้ยมันจะสับลงมาไม่ได้จะเป็นแบบติดตายเลยนะครับ แล้วก็ทำลงมาเนี่ยไม่ได้มีแต่หัวนะครับ มันมีถึง ตรงนี้เป็น เหมือนแบบว่าคอเสื้อของ Wizard เลยนะครับนี่คือด้านหน้านะครับโอเคส่วนต่อไปเป็นด้านหลังนะ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ละทำลวดลายออกมาได้สวยงามดีนะครับนี่ก็เป็นรูปลักษณ์ของ Infinity Ring นั่นเองนะครับต่อไปเราจะไปดูลูกเล่นของมันเมื่อเล่นกับ Wizard Driver แล้วก็ Wizard Sword Gun กันนะครับโอเคครับผม โอเคนะครับผมเราก็กลับมาดูลูกเล่นของมันก่อนนะครับอ่ะนี่มาดูลูกเล่นกับ Wizard Driver นะครับมาลองเสียงมันก่อนนะครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าแหวน Infinity เนี่ยก็จะเหมือนแหวนที่เอาไว้แปลงร่างหรือว่าแหวนเฮนชินทั่วไปนะครับก็คือสามารถเล่นร่วมกับแหวนได้อีก นั่นก็คือแหวนทั้งหมดนี้นะครับ1 2 3 4 5 5 วงนี้นะครับก็สามารถเล่นเป็นเสียงเฉพาะของ Infinity Ring ได้นั่นเองนะครับเอาไม่เห็นวงที่5นี่นะครับก็คือแหวนที่ว่าคือแหวน Kick Strike แล้วก็แหวน Special ของร่าง Dragon ต่างๆนะครับเรามาลองฟังเสียงกันดูนะว่าแหวนแต่ละวงเนี่ยเสียงเป็นยังไงเมื่อกี้เราแปลงเป็น Infinity ไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้เราจะมาลองกับแหวน Kick Strike ดูนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นแหวน Special Ring นะครับ แล้วก็แหวน Blizzard นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นแหวน Thunder ของร่างเฮอริเคนนั่นเองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายแหวน Special จากร่าง Land Dragon นะครับก็คือ Gravity นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นกับ Wizard Sword Gun กันดูนะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ กับแหวน Infinity Ring สักครู่นะครับ โอเคครับผมเราก็มาอยู่กับช่วงการเล่นสุดท้ายกับแหวน Infinity Ring นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการเล่นกับ Wizard Sword Gun นะ จะมาดูว่าเสียงของสอดโหมดกับกันโหมดใน Wizard Sword Gun เนี่ยที่เล่นกับ Infinity Ring เนี่ยเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ตอนแรกเราก็ต้องเอา Wizard Sword Gun ออกมาก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาออกมาแล้วนะครับ อยากเล่นแบบฮารุโตะบ้างนะ นี่ก็คือ Wizard Sword Gun นะครับ อันนี้ก็อยู่ในโหมดของกันโหมดอยู่นะครับนี่นะ เราก็จะมาดูว่าเสียงของ Infinity Ring กับ Wizard Sword Gun เนี่ยสแกนออกมาแล้วเสียงจะเป็นยังไงนะครับลองดูนะครับ ลองนะ เป็นไงบ้างครับนี่เสียงของกันโหมดนะครับ ต่อไปเรามาลองเสียงของสอดโหมดดูนะครับ ปั๊บโอเค ลองสแกนดูนะ นะครับ ก็เสียงก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับกับ Infinity Ring กับนี่ Wizard Sword Gun นะครับ เอาจริงๆนะผมชอบเสียงท่าไม้ตายของมันเนี่ย มากกว่าเสียงท่าไม้ตายไอ้คีระคีระใน Excalibur อีกนะครับ ผมว่าเสียงมันเท่กว่ามันมีฟูฟ้าฟูฟ้าดูดีแล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ใครมีก็ลองเอามาลองสแกนเล่นกันดูนะครับ ก็ ถือว่าแหวนวงนี้คุ้มดีนะ เล่นได้กับหลายอย่างเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองให้คะแนนกับเจ้าแหวนวงนี้กันดูบ้างนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ให้คะแนน Excalibur ไปแล้วใช่ไหมให้5เต็ม5แต่แหวนเนี่ยผมไม่ให้มันเต็มหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่า นี่นะ ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็คือแหวน DX ทุกวงเนี่ยข้อเสียของมันก็คือข้างหลังเนี่ย มันไม่ลงสีมาให้ อันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือผมลงเองแล้วนะ คือพ่นสีเงินไปแล้ว ตอนแรกมันจะเป็นสีพลาสติก คือมันทำเงินมาทั้งอันน่ะ แต่ข้างหลังได้เป็นสีพลาสติก มันทำไปได้อย่างไรครับ แกล้งเราชัดๆ ก็เลยเอาไป นี่พอ4เต็ม5พอ แต่ว่าอย่างอื่นก็โอเคนะ หน้ากากที่สับไม่ได้เนี่ย ก็คือนะ ก็ปล่อยมันไปที่มันมีขนาดใหญ่ขนาดเนี้ย เพราะว่ามันต้องมีแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับ ก็เข้าใจเขาบ้างนะ ก็คือประมาณนี้นะครับ พอใส่ออกมากับมือเนี่ย มันก็ ดูใหญ่ใหญ่กว่าแหวนวงอื่นนะครับ นี่ ก็โอเค โดยรวมๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับกับ การรีวิว Excalibur กับแหวน Wizard Infinity Ring ในตอนนี้นะครับ ก็ผมเสียใจมากเลยนะที่วันเสาร์นี้ไม่ได้ร่วมเดินทางไปนครสวรรค์กับเพื่อนๆในเพจนะครับ ก็คือแอสโซเนี่ยจะนำทีมไป meeting เพจกันที่นครสวรรค์ไปบ้านพี่พิเชษแล้วก็ไปบริจาคของให้น้องๆนะอย่างเงี้ยนะครับ ไปการแสดงให้น้องๆเนี่ย แต่ว่าผมดันติดธุระอันใหญ่หลวงนะครับ ผมโดนทหารเรียกไปนะครับ ก็คือต้องไปนั่นแหละ ไม่งั้นอาจจะติดคุกได้นะครับ ก็คือซวยจริงๆครับ ช่วงนี้มีแต่มรสุมชีวิตก็เลยอาจจะหายหน้าหายตาไปจากเพจพักหนึ่งแต่ว่าการแปลการอะไรเนี่ยผมจะพยายามให้เร็วเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าช่วงเนี้ยผมเข้าใจว่า overtime เนี่ยซับเขามาช้านะ ก็คือ มาทีนึงก็วันพุธ3-4อาทิตย์ติดกันแล้วเนี่ย เราไม่ได้ทำช้านะครับ ก็คือวันพุธมาเนี่ยเราก็จะแปลพยายามให้เสร็จไม่พุธก็พฤหัสนะครับ แต่ว่า overtime ตอนนี้เขาแปลหลายเรื่องก็ต้องเห็นใจเขาบ้างนะครับ คือ นะ ก็คือต้องเข้าใจเขาบ้างเข้าใจเราด้วยนะครับ ก็คือไม่อย่าแกล้งมาทวงกันอะไรเงี้ยคือ ผมก็เข้าใจนะว่าอยากดูผมก็อยากดูครับ แต่ว่ามันมาช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ ไป meeting เพจกับเพจของเราวันเสาร์นี้ก็เที่ยวเผื่อผมด้วยนะ ก็ผมอยากไปมากเลยอะเสียดายมากๆเลยนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยฝากแอสโซด้วยนะครับ ถ่ายรูปฝากกลับมาเยอะๆนะ ก็โอเคก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะกับ Excalibur นะ กับสาวก Rider Tube ในตอนนี้นะครับ สาวก Rider Tube ในตอนหน้าก็จะเป็น meeting เพจนั่นเองที่จะไปถ่ายกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเสียดายอยากไปด้วยนะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ไปเหมือนผมเนี่ยก็รอติดตามสาวก Rider Tube เนี่ยก็จะมีแอดแชมป์นะครับ จากเพจ ชมรมของเราก็มีแอดป๋อม มีแอดโซแอด12นะครับ ก็มีแอดโลตัสคุงก็ไปด้วยนะ งานนี้แล้วก็มีน้องๆอีกมากมายนะครับ ที่ไปกัน ก็ ลองติดตามกันให้ดีนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ meeting เพจครั้งต่อไปจะเป็นอะไรเพจเราจะมีอะไรอัปเดตไหมตอนนี้ก็คนไลค์เป็นหมื่นๆแล้วนะครับ ขึ้นเป็นหมื่นแล้ว ก็กดไปเรื่อยๆนะ จะได้ถึง 2-3 หมื่นในอนาคตก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามกันมา แล้วก็ขอโทษด้วยที่แปลซับช้า แล้วก็ตอนนี้อาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเงี้ยผมอาจจะหายหน้าหายตาไปพักหนึ่งเพราะว่า อย่างที่รู้ครับเรื่องมันเยอะโอเค ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้นะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผมแว็กนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ